สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องกิฟสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้กิฟก็มีรถเก๋งไซส์มินิมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ MG3 ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับปี 2018 เนาะมาพร้อมกับสีคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ก็คือสีเหลืองดำนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะ ส่วนหลังคาด้านบนจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกันแบบสวยมากๆเลยค่ะลูกค้าสำหรับ MG3 คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้ของเรานะคะ ไม่ขายนะคะ ขายเพียงแค่ 49,000 บาทเท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้ามีบัตรนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นบัตรแลกเงินดาวเนาะ ถ้าลูกค้ามีบัตรนะคะ สามารถแลกเงินดาวได้สูงสุด 40,000 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 369,000 บาทค่ะ โอ้โห ถูกลงไปจากมือหนึ่งประมาณ 200,000 กว่าบาทเลยนะคะ ลูกค้าประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับ MG3 คันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันและออปชันต่างๆของ MG คันนี้กันเลยนะคะเริ่มต้นที่กระจังหน้าของเขาเลยนะคะ ก็จะมาเป็นเอกลักษณ์สไตล์ MG แบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้ MG ขนาดใหญ่ติดอยู่ตรงกลางเนาะ ไฟหน้าด้านนี้นะคะ ก็มาแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะคะ แถมมาให้ด้วยนะคะสำหรับไฟหน้า MG เนาะ มาดูที่ล้อกันเลยนะคะ ล้อมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ 16 เลยนะคะ มาพร้อมกับลายแม็กลายใบพัดนะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆนะคะสำหรับ MG รุ่นนี้เนาะ แล้วก็ แน่นอนก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดกระจกมองข้างนะคะ ส่วนหลังคาจะเป็นหลังคาสีดำตัดกับสีเหลืองนะคะ สวยงามมากๆ หลังคาตัวนี้จะมีซันรูฟด้วยนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ สวยงามมีโลโก้ MG ติดอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น MG 3i Smart นะคะ มีไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 มาให้ด้วยติดอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนเลยว่าจะ กว้างขนาดไหนนะ สำหรับด้านในนะคะ ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะ ขนของหรือว่าเก็บสัมภาระเยอะๆนะคะ เราก็สามารถพับเบาะเก็บเบาะได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวทำให้ดูเลย นี่นะคะ สามารถพับเบาะได้เนาะสำหรับด้านในของ MG นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า พรีเมียมมากๆนะคะ เป็นตัวท็อปเนาะพวงมาลัยจะมาเป็นแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าก็คือสามารถรับสายแล้วก็วางสายได้ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้จบในพวงมาลัยอันนี้เลยนะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะ ตัวนี้ขับง่ายมากๆเลยนะคะ ส่วนข้างบนหลังคาด้านบนเป็นตัวซันรูฟด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะ MG ปี 2018 เป็นตัวท็อปนะคะซันรูฟตัวนี้สามารถเปิดได้ด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวกิฟจะลองเปิดให้ดูนะ นี่เลย เป็นซันรูฟเปิดได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับฟังก์ชันและออปชันของ MG3 รุ่นนี้นะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยเนาะเพราะว่ามือหนึ่งขายอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่ากิฟขายให้ลูกค้าเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเนาะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อกิฟได้ที่นะคะ เบอร์ 0880684544 ค่ะสำหรับวันนี้กิฟก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้นะคะสำหรับวันนี้กิฟขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ